เนาะ
สวัสดีจ้า ออกจากหมกปลาแล้วก็เป็นหมกขนมบักตาลเด้อจ้าเด้อ ฝีมือแม่ลำดวนเจ้าเก่าจ้า อร่อยอร่อยนะจ้า แม่พรรณีเป็นคนนั่งชมจ้า แม่ลำดวนเป็นคนห่อจ้า สูตรของแม่ลำดวนเองนะจ้าใส่อย่างแน่นอนนะลูกพี่
น้ำตาลแล้วก็ใส่ไอ้แป้งข้าวเจ้าแล้วก็
อ๋อ
ผสมมันนั่นนิดหน่อยสูตรใครสูตร <laughs> แป้งข้าวโพด
สูตรไข่สูมันอีกละ
มันมี จ้ามีแป้งข้าวโพดนิดหน่อย
จ้า
แล้วก็ใส่น้ำกะทิค่ะ
แล้วก็กะทิ จ้า
บักพร้าวมันค้ำได้อยู่ทั้งต้นเอาบ่ได้
เอายากเนาะค่ะเนาะก็เลยใส่แต่กะทิก็พอค่ะ
เอายาก เลยบ่เอาใส่แต่กะทิเบิ่งมันผลลัพธ์มันจะออกมาจังไดจ้า
บ่เป็นหยังค่ะ แซ่บคือเก่าใส่ปากแล้วแซ่บคือเก่าเพราะน้ำตาลเพราะน้ำตาลใส่บ่ล่ะเนี่ย
เนาะ เออใส่เดี๋ยวเนาะ
<laughs>
<laughs> สูได้บ่ใส่น้ำตาลเนาะ
จักละ <laughs> หาลืมนะมันหลายอย่างหลายนะ
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
นี่ค่ะ
ตาเรียบร้อยแล้ว
เป็นตาแซ่บค่ะแม่พรรณีสินำไปกินอยู่วัดพุ่นดอกค่ะเมื่อคืนเช้า นำไปกินอยู่วัดกับแม่ลำดวนค่ะ ขนมบักตาล
น้ำตาล
นี่ค่ะหมกเปาะแอะแปะนะฮักนะฮักค่ะหมกขนมบักตาล
น่ารักน่ารัก ปอปอเอเปะ
ดีหลายค่ะมื้อนี้ได้มาทันถึงคลิปหมกปลา ได้มาทันถึงคลิปขนมบักตาล ขนมตาลค่ะขนมตาลโบราณนะ ขนมตาลโบราณเด้อค่ะบ่เฮ็ดกระทงค่ะหมกเอาแบบโบราณเลยค่ะจังซี่ล่ะค่ะตาพ่อตาแม่เฮ็ดให้กินเนาะค่ะเนาะบ่ได้เฮ็ดกระทงบ่ได้เฮ็ดอิหยังดอก
สมัยเก่าเฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะเนี่ย
จ้าสมัยเก่าสมัยโบราณ
ค่ะสมัยเก่าค่ะ
ก็หมกเอาง่ายๆแบบนี้ล่ะค่ะ
อร่อยอยู่ที่เนื้อค่ะ
ค่ะ แซ่บค่ะแซ่บแซ่บแบบนี้ล่ะปานนั้นก็โอ้ยกินว่าสั่นแก้ม อุ้ยตุ้ยซั่นตัวสมัยเป็นเด็กน้อย แม่เฮ็ดให้กิน ขนมบักตาลนะ ลางต้นก็เหินติลูกพี่
แม่น
ลางต้นก็เหินถือต้นเหินก็เหินเด้ค่ะ
จักกี่เงินมื้อออกมาจากวัดค่ะขอหลวงพ่อ
บางต้นก็เหิน บางต้นก็บ่เหินดอก ฮู้จักบ่น้อค่ะว่าเหินนี่ว่าจั่งใด ภาษากลางเรียกว่าอะไรเนาะเหินเหินนี่ลูกพี่ คืนติ
คือไอ้นั่น คืนบ่
คืนติฮะ
คืนสิ
คืนขมติฮะ
ขม คิดว่าขม
เนาะ
เฟียนเฟียน เฟียน
นี่ค่ะอันนี้ได้บ่น้อยเด้ค่ะถ้าเฮ็ดหมกซ้ำนี่ว่ามันสิได้เป็นร้อยพู้นแหล้วค่ะ
<laughs> แจกแม่ขาวน้ำค่ะ
ค่ะเอาไปแจ
แจกแม่ขาวกินน้ำ
กแม่จำศีลน้ำค่ะ แจกแม่จำศีลอยู่วัดน้ำ เอาไปถวายพระน้ำค่ะ
เดี๋ยวปัดเอ้ยได้บอลได้บอลสิตอง
ทางต่อบ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังดอกมันอันนั้น
สะอาดอยู่ดอก
สาดอยู่เทิงต้นมันบ่มีลมดอก
นี่ค่ะ
บ่มีลมเข้ามาดอก
<coughs> นี่แหละค่ะ สูตรขนมหมก ขนมตาล
ขนมตาลสูตรแม่ลำดว
ขนมตาล สูตรแม่ลำดวนค่ะ
น ผลลัพธ์เมื่อเช้าค่ะ
เมื่อเช้าค่ะถึงจะได้กินนะคะ เพราะว่าคืนนี้ต้องนึ่งก่อนค่ะตอนวันนี้ก็ค่ำแล้ว
ค่ำแล้ว
<coughs> จะทุ่มหนึ่งแล้ว <coughs> นี่ค่ะ สูตรพี่น้องเฮ็ดจังไดเนาะค่ะ สูตรพี่น้องกะคนสูตรไผสูตรมันล่ะเนาะค่ะเนาะบ่ได้ว่ากันค่ะ แต่ว่า ไปรวมสรุปแล้วก็คือแซ่บค่ะ สูตรไผกับไปรวมยอดอยู่หม่องแซ่บคือเก่า
สูตรนี่ของ สูตรมื้อนี่บักเพราอยู่ทั้งต้นจ้าเอาบ่ทันมันคำ
<laughs> ใส่แต่น้ำกะทิจ้า
<laughs> ใส่แต่น้ำกะทิค่ะ
ใส่แต่น้ำกะทิ หนึ่งซึ้งแต่ หนึ่งหมกปลาแล้วก็หนึ่งอันนี้ตอนวะ
ทันละ
<coughs> พอดีวะ นี่แหละค่ะ
มันออกมาอันเดียวเดียวนี่สิ
<coughs> นี่ค่ะ เบิ่งดีดีค่ะแม่พรรณีเป็นผู้เบิ่ง แม่ลำดวนเป็นผู้เฮ็ด เฮ็ดนากะเจงค่ะเฮ็ดสวนกะเจงสวนผลไม้มีทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่างหน่อไม้นี่โอ้ย ที่แม่พรรณีไปถ่ายคลิปล่ะค่ะหน่อไม้หน่อใหญ่ๆล่ะ หน่อไม้กะหลาย ของกินกะหลายเต็มหัวเต็มสวนค่ะ ฤดูกาลผลไม้ก็ สุดยอด ผลลิต รับออเดอร์บ่ชนะ
หน่อไม้ดองมีค่ะหน่อไม้ดองใครสนใจก็เชิญได้นะคะ
หน่อไม้ดองกะหลายเด้อค่ะหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มนะคะ
อร่อยอร่อยด้วยค่ะ
หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มก็โอ้ยจะว่าจัก100ขวดค่ะเป็น 400 500ขวดพุ่นน่ะ
มื้อ นี้ส่งออเดอร์200มื้อนี้
พุ่นน่ะส่งให้ไผ
ส่งให้พวกโรงงาน
พุ่นน่ะค่ะ เป็นตาสะอ่อนอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้
200 250
210ขวดอ่ะ
บ่
210 เงินโอ้
250 บาท หลายคนสั่งของก็ได้ไปให้ลืมเมื่อนั้นไปวัดนา
<coughs>
เขาว่าสั่งผู้นั้นสองผู้นี้ห้าผู้นี้ยัง
อืม
ลืมหมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้ แต่อีแม่มน่ะมันทวง
อืม
เอาไปมันแล้ว ป้าฉันทวงเอาฉันสั่งคือบ่ได้ป้าลืมด้วยสันว่า
อืม
แซ่บๆแน่ใครเนาะ
แซ่บแซ่บอยู่แล้วล่ะ
แต่ว่าใส่น้ำกะทิได้อยู่
กะทิกับมันอยู่แล้วหวานมัน
หวานมัน
สุดยอดทนว่านี่ค่ะ
บกกันนี่เราเป็นตาฮักแท้สนุก
เอาปอแอแปะเนาะ
ปอเอแปะ
ลองดูค่ะ หมกขนมตาลนี่ค่ะเอาปอแอแปะนี่ค่ะตาฮักตาฮักหมกแบบโบราณ หมกแบบพื้นบ้าน
ขั้นแซ่บติบอกอีกเท่านึงได้จ้า
แซ่บติบอกอีกเท่านึงดอกว่าติได้อีกหลายหมกอยู่พุ่นน่ะเหลือบ่แม่นน้อยๆยังบ่ทันเครื่องเลยบ่ได้นอนละเนาะได้สิแต่งแนวไปกินไปทานได้สิแต่งของไปจำวัดอีกเนาะ
นอนนอนคือเก่าละ
ค่ะ พี่น้องกะเบิ่งเด้อค่ะ สูตรทั้งใดเป็นจังใดทั้งใดหมก <coughs> หมกแบบใด <coughs> บ่ได้พิถีพิถันเฮ็ดกระทงค่ะบ่มีเวลาแม่ลำดวนก็ยากการยากงานค่ะ ถึงวัดไปทำความสะอาดวัด ดูแลวัดกับพ้องกัน ถึงงานวัดงานบ้านงานหลวงงานลาดค่ะ
โทษทิ่มไปนะ
ค่ะ คลิปนี้กะแม่พรรณีกะติขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
กินเพื่อเด้อค่ะ กินเพื่อเด้อ
ฝากติดตามเนี่ยเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พรรณีพาชมช่องน้อยๆของผู้เฒ่า ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนี่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ